สิ่งที่เราเลือกก็คือการทำเกษตรตามรอยพ่อก็คือเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นในการปลูกมีอยู่ 3 ระยะด้วยกัน ระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาว เพื่อหล่อเลี้ยงกันให้ครบวงจร พื้นที่ของไร่เรานะครับก็ประมาณ 3 ไร่ ด้านบนจะเป็นพืชที่ระยะยาว เป็นพืชหลักก็คือส้มโอ ซึ่งเป็นสินค้า GI ชัยนาทอันนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์ทับทิมสยาม ทางนู้นพันธุ์ส้มโอขาวแตงกวาแต่ทับทิมสยามที่นี่ปลูกได้แต่สีจะไม่เข้มเหมือนที่ปากพนัง แต่รสชาติอร่อยกว่า แล้วไม่ฉ่ำไม่เหนียวมือ นี่คือความต่างเห็นไหมเวลาเราสัมผัสก็คือเขาจะมีขนเล็กๆ ก็จะทำให้นุ่มมือ อายุการเก็บความแก่ของมันอ่ะความชัดของจุดเขียวๆเล็ก ๆ เห็นลูกข้างบนไหมมันไม่ชัด มันยังไม่ขยายมันยังไม่ถึงการเก็บลูกเล็ก ๆ นี่จะหนักกว่าขาวแตงกวาด้วยนะเพราะเนื้อมันเยอะ อันนี้ปลูกมา 3 ปี การดูแลขาวแตงกวากับเนี่ยการดูแลมันจะต่างกันนิดนึงก็คือทางนี้เขาจะชอบน้ำมากกว่าขาวแตงกวาเราจำลองสถานการณ์จากปากพนังปากพนังก็จะมีความชื้นร้อนชื้น แล้วก็ดินก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่ของขาวแตงกวาเรามันจะทนแล้งกว่าว่างั้นเถอะระยะห่างก็ประมาณ 5 เมตรในการปลูก ถ้าปลูกมากกว่านั้นตอนแรกตั้งผิดมันจะมีมะนาวด้วยก็เลยต้องแซมส้มโอเข้าไประยะ 5 เมตร มันถี่ไป ตรงนี้จะพอดี 5 เมตรจะพอดี ถ้าหน้าแล้งถ้าเราอยากให้มันติดดอกติดลูกนะปล่อยให้มันแห้งเกือบมันจะเฉาอ่ะและเราก็อัดน้ำเข้าไป แล้วก็เอาปุ๋ยตัวที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเดี๋ยวมันก็ติดดอกดอกกลางคืนมันจะหอมมาก แต่ไม่หอมเท่าขาวแตงกวานะดอกเขามะนาวกับส้มก็เหมือนกัน ถ้าเราจะให้มันติดลูกติดดอกเยอะๆเนี่ยก็คือปล่อยทิ้งไว้สักประมาณร่วมเดือนไม่ต้องรดน้ำมัน แล้วเราก็มารดน้ำใส่ปุ๋ยเนี่ยวิธีดูแล แล้วก็สางให้มันโล่งมันจะได้ออกง่ายๆ คุณสมบัติของขาวแตงกวาก็คือเนื้อเขาจะแห้งตัวเหมือนกุ้ง เมนูหลักๆที่เอาไปทำก็คือยำส้มโอจะอร่อยมากมันจะกรอบ เราก็นำเสนอโอ้กระจูเขารับซื้อเราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแหล่งใหญ่ที่อยู่ที่เรานำส่งภัตตาคารโอ้กระจูส่งมาแล้วตันกว่า ร่วม2 ตันแล้วเราดูแลคุณภาพดีแล้วเราปลูกเป็นแล้วแต่อย่าเยอะนะครับเพราะว่าผลผลิตผักผลไม้พื้นบ้านเนี่ยมันจะออกตามฤดูกาลแล้วก็ไม่ขาดช่วงการทำตลาดผักผลไม้พื้นบ้านคุณต้องกล้านำเสนอกับห้างร้านต่างๆเดินเข้าหาเลยนะครับเขามีพื้นที่ให้เราอยู่แล้วเพียงแต่แล้วเรากล้าไหมนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการขายสินค้าที่ครบวงจรหมุนเวียนได้ตลอดมีขายได้ตลอดนี่คือโจทย์ที่สำคัญ ที่ร่องสวนเนี่ยเวลาเราขุดเราต้องแยกประโยชน์นะก็คือเราต้องให้น้ำมันเลี้ยงต้นไม้แล้วก็ที่ตรงกลางคลองเราต้องเลี้ยงปลาก็คือมีทุกสายพันธุ์มีทั้งปลาช่อนปลาดุกปลาสวายปลานิลปลาทับทิมปลายี่สบแล้วก็ปลาหมอปลาดุกปลาช่อน
ผักตบชวาที่เห็นเนี่ยนะคะ เอาใส่ไว้ทำไม อาจารย์ใจเพชรใส่ไว้ทำอะไร
ผักตบชวาเขาเรียกว่ากรองน้ำอ่ะแล้วก็เป็นที่อาศัยของปลาด้วย
บังร่มนะลูกแล้วก็รากเขามีประโยชน์ทำปุ๋ยหมักได้ฟอกอากาศน้ำนะคะ
ใช่ นู่นเอาไปทำเป็นภาชนะ
ได้
ก็ได้ผักตบชวานำผักตบชวาไปแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นเปลยวนแล้วก็อุปกรณ์ของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขมด่างขมแดงขมเขียวเมนูขมอบชีสอร่อยแล้วก็ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้แล้วก็รากเขาเนี่ยเป็นโสมกำลังดีเลยแหละเวลาเราปลูกข้างๆเห็นไหมมันก็จะได้ประโยชน์น้ำหกลงไหนก็มีผักตรงนั้น watercress แดงก็เป็นสลัดทานสดผัดน้ำมันหอยต้มจืดได้หมดเลยผักขมเนี่ยมันมีประโยชน์เพราะว่ามีคลอโรฟิลล์สังเคราะห์แสงเวลาเราปลูกเนี่ยเราต้องมีอะไรแซมด้วยนะอะโวคาโดเสียบยอด3 ปีได้กินลูก ผักบุ้งเนี่ยมันต่างกันก็คือเวลาเราปลูกดินแบบนี้นะมันเดินทางไปกรุงเทพมันยังมีความสดอยู่นะแต่ถ้าแปลงไหนที่เขาใช้สารเคมีเนี่ยการเก็บหรืออายุของการความสดมันต่างกันเขาจะเหี่ยวไวมากๆเลยสังเกตนะเวลาเราซื้อผักตลาดแต่ถ้าเป็นผักอินทรีย์ที่ปลูกดินแบบนี้ธรรมชาติสดตลอดเวลาเก็บได้นานด้วย
อันนี้นะครับ อันนี้สมมุติ
ตรงนี้ก็จะเป็นพืชสวนครัวเกือบทุกอย่างที่กินได้ต้มยำทำแกงนะครับเราก็ต้องใช้มีความต้องการของพื้นฐานของคนไทยปกติสวนเรายังปลูกแบบอินทรีย์นะครับแล้วก็ดูแลแบบธรรมชาตินะครับอันนี้แปลง watercress นะครับแปลงจิงจูฉ่ายถ้าอยู่ในกระถางแบบนั้นโตช้าถ้าเราลงดินโตแป๊บเดียวมาล็อตเดียวกันนั่นน่ะ ผักพื้นบ้านมีช่องทางการตลาดอีกเยอะเลยนะครับแต่เราต้องเดินให้ถูกช่องการที่เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่อย่าไปปลูกสิ่งเดียวหรือเชิงเดี่ยวให้เยอะๆเพราะฉะนั้นการทำผักผลไม้พื้นบ้านผักสมุนไพรพื้นบ้านอย่าปลูกเยอะไม่ต้องปลูกเยอะแล้วเก็บขายได้ตลอดมีรายได้เข้ามาตลอดและที่สำคัญนะครับสินค้าดีมีคุณภาพราคาถูกขายได้แน่นอนเวลาตลาดมันต้องการเยอะๆแล้วเราก็นำสิ่งนั้นมาบอกชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาปลูกอยู่แล้วและเราก็รับซื้อของชาวบ้านไปนำเสนอขายให้กับคนกรุงเทพหรือคนกทมสาวออฟฟิศนะครับแล้วก็คนที่ดูแลสุขภาพผักผลไม้พื้นบ้านช่องทางการตลาดสูงมาก
เราก็รวมสินค้าเกษตรกรของจังหวัดชัยนาทรวมเริ่มต้นก็คือที่สวนผมก่อน นะครับเพราะว่าเราปลูกเยอะแล้วเนี่ยกินก็เหลือ <laughs> นะครับแจกก็เหลืออีกนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำสินค้าของดีผักอินทรีย์เราเข้าไปจำหน่ายถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับ
ในการปลูกผักเนี่ยจริงๆแล้วมันมีต้นทุนหมดแหละเราใช้ไฟใช้น้ำขุดบ่อทำอะไรก็แล้วแต่มีต้นทุนแต่ทำยังไงให้มันมีต้นทุนที่พอเหมาะกับรายได้หรือประหยัดให้ได้มากที่สุดฟางก็มีประโยชน์เอาฟางมาโปะพื้นเนี่ยนะครับทำให้ความชุ่มชื้นพอมันย่อยสลายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับนั่นคือ1ประหยัดเรื่องปุ๋ยและอัดพื้นที่ให้เต็มที่ทำพื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ที่นี่เนี่ยต้นยางนาเยอะมากแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวที่สวนใจเพชรเกษตรคนเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมเพาะกล้ายางนาสืบทอดเจตนาของพ่อหลวงเราสวนใจเพชรเกษตรคนเมืองครับเราก็เป็นสวนหนึ่งที่ดูแลพันธุ์กล้ายางนาเพื่อให้อยู่คู่กับคนไทยจากพระราชดำริของในหลวงให้ดูแลเพาะกล้ายางนาตอนนี้เรากำลังจะเพาะกล้ายางนาตามวิถีชุมชนของเรานะครับและเราโยนพร้อมกันนะครับ1 2 3ความสวยงามของต้นตาลธรรมชาติเวลามองสีเขียวมันสดชื่นทางสายตานี่คือทุ่งนามันเป็นทุ่งนาพื้นที่นาของคนอื่นแต่มันเป็นวิวเราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปลงทุนไถไม่ต้องทุนเสียตังค์นาเขาแต่วิวเรา เย้ ช่องทางของเกษตรกรที่คิดจะเริ่มหรือเริ่มแล้วแต่ยังไม่มีช่องทางนะครับในเรื่องของการตลาดหรือการค้าขายนะครับใครต้องการขายผักผลไม้ใครต้องการที่จะทำตลาดไม่ยากไม่ใช่สิ่งที่ยากแต่คุณกล้าหรือเปล่าที่จะทำกล้าที่จะนำเสนอกล้าขายของดีในราคาถูกการที่เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่อย่าไปปลูกสิ่งเดียวหรือเชิงเดี่ยวให้เยอะๆกินอะไรปลูกสิ่งนั้นและปลูกสิ่งนั้นและต้องขายสิ่งนั้นให้ได้ผักผลไม้เนี่ยเวลามันออกผลผลิตมันออกผลผลิตไม่เท่ากันตามระยะเวลาหรือฤดูกาลเพราะฉะนั้นการทำผักผลไม้พื้นบ้านผักสมุนไพรพื้นบ้านอย่าปลูกเยอะไม่ต้องปลูกเยอะแล้วเก็บขายได้ตลอดมีรายได้เข้ามาตลอดและที่สำคัญนะครับสินค้าดีมีคุณภาพราคาถูกขายได้แน่นอนสำหรับท่านที่สนใจ นะครับในเรื่องของการมาดูงานหรือจัดกิจกรรม activity ต่างๆ ที่นี่ยินดีนะครับที่จะให้ทุกท่านนะครับมาใช้บริการพื้นที่ของเรา หรือมาศึกษาดูงานแล้วก็เป็นจด MOU กับสถานราชการต่างๆ ได้หมดเลยนะครับท่านที่สนใจนะครับที่จะมาทำกิจกรรมนะครับหรือมาท่องเที่ยวเรียนรู้ที่นี่ก็ยินดีนะครับเราก็ช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับ Facebook นะครับใจเพชรพระบัญจีเบอร์นะครับ0819413177นะครับใจเพชรไอเดียฟาร์มนะครับขอบคุณครับ